สวัสดีครับ โอ๊ย เดี๋ยวดิ สวัสดีครับสำหรับเกม Minecraft ครั้งนี้ วันนี้เราจะไม่วันนี้อะตอนนี้ครับ ผมลงคลิปรัวๆเลยอาทิตย์นี้เนี่ย มาเช่นวันนี้ลงแบบรัวมากครับ เราจะมาเล่นแบบที่เป็นของเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ เมื่อกี้เพิ่งตายไปเองครับ เราจะมาเล่นแบบ Survival Game ที่เป็น Hunger Game นะครับ แบบ ทำไมมันทำไมมันยังเข้าไม่ได้เลยอะแบบเดี๋ยวนะครับ มันยังเข้าไม่ได้เลย ก็ งงงงอ่ามาแล้ว มานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟ ทั่วประเทศ ทั่วโลกเลยครับ เซิร์ฟนี้เราอยู่ มา และอย่างแรกเราจะมา ความบันเทิงครับ เราจะอะไรวะไอ้นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะเซิร์ฟเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นอีนี่นะครับ Hunger Game โอ้ เราจะใช้ห้องที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ มีหนึ่งเต็มยี่สิบสี่ อ่ามา เออด่านนี้ ที่จริงผมเคยชนะเกมนี้ไปสองรอบ ซึ่ง เคยชนะไปสองรอบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมารอเด้งเด้ง สวัสดีครับก่อน สวัสดีตามมาครับ สวัสดีตามมาครับ สวัสดีถามภาษาของไมค์ครับเชี่ยมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไป ของ เราจะเอาไปเอาของนะครับ มา อืม น่าหนุก ซึ่งผมเคยชนะสองรอบแล้วครับไอเกมเนี้ย ชนะแบบผมไม่มี ผมไม่มีอาวุธเลยอะแล้วชนะได้อะ คือคือ คือมันมีคนหนึ่งใส่ชุดเกราะเหล็กเต็มตัวสองคนเลยอะมันฆ่ากันพอมันตายคนหนึ่งแล้วไอ้คนที่ฆ่ามันมันอยู่ริมตรงที่มันตกเหวอะแล้วผมเลยต่อยมันตกไปได้ <laughs> เลยเฉเป็นวอนเลย ในตอนเดธแมท ส่วนตอนอีกรอบหนึ่งก็คือผมหลบอยู่ใต้ดินนะครับ มันมันเป็นถ้ำแบบสีเขียวๆครับ แล้วผมหลบอยู่ใต้ดิน แล้วผมก็ชนะด่านนี้ได้นะครับไอเกมเนี้ย คือผมขึ้นไปหลบบนภูเขาเสร็จแล้วรอเดธแมทผมค่อยฆ่าทิ้งหมดเลย นะครับ อ่ะหมดยังอ่ะ อืม เนี่ยครับ อุ้ยเฮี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 ย เริ่มเกม สวัสดีครับ แล้วเราต้องไปเอาของนะครับเนี่ย เนี่ยเก็บของเก็บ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 ก่อนที่คนจะโดแล้วก็ต้องฆ่าคนด้วยครับ แบบนี้ มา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 เก็บทอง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  เก็บของเก็บเหล็กด้วย เก็บของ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  อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนะยังเพิ่งฆ่าคน ยังยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องฆ่าได้นะครับ ยังไม่ถึงเวลากับการฆ่านะครับ โอ้ไม่มีอะไรเลยตอนนี้โอเค เสร็จแล้วเราจะไปหาที่ซ่อนก่อนนะครับ ไปเราไปแล้วครับตอนนี้เผื่อเจอหีบด้วยมาใส่เกาะก่อน อู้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  อู้มาเดี๋ยวนี้ไม่มีของนะครับคนนี้ มีแค่ชุดเกาะตัวมาคิวเกอร์ ต้องเจอกับดาร์กเนตหน่อย <laughs> คิวเกอร์ต้องเจอกับดาร์กเนต ดาร์กไนท์เออเสร็จแล้วอัศวินดำฆ่าทิ้งเรียบร้อยนะครับ first kill มึงด้วย ตายตามมันไปสักที <laughs> และจากเซิร์ฟต่างประเทศมันจะแหลกๆหน่อยด้วยครับอีฆ่ามัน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  จะฆ่าดีเลย ไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อนก็ได้นะครับ ที่จริงก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าปล่อยมันไปก่อนอะ ไป มา เราจะปีนขึ้นข้างบนนะครับตอนนี้ เราจะขึ้นต้นไม้เราจะขึ้นไปหลบที่ต้นไม้นะครับ เป็นสูตรของผม <laughs> เป็นพวกที่แบบชอบป่าเท่าไหร่ชอบป่าเยอะหน่อย อีกหกนาทีเราจะเกิดเทปแปดตัวจุด นะครับเจอของดี วู้เจอของดีแฮะ เจอดาบไม้ ของดีมากเลยนะ ไป แล้วเราก็ได้เท่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้เพราะในเกมนี้ในป่าไอ้พวกในป่าอะไรพวกนี้มันก็จะมีของอยู่ข้างในด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีอะไร ขึ้นทางนี้ดีกว่าปุ๊บปุ๊บปั๊บ ขึ้นภูเขาเยอะๆขึ้นจุดศูนย์สูตรผมอุ้ย มา อยู่ไม่ให้ใครเห็นเราต้องซ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ ซ่อนตัวเอาไว้ก่อน เพราะเมื่อกี้ผมก็ตายโดนพวกที่เป็น วี ไอ พี ฆ่าครับ คือแบบมันโหดอะพวก วี ไอ พี อะ จุ๊บป๊อป อุ้ย เชื่อเลือดลดแน่เลย อุ้ยเดธแมทจะเริ่มภายในอีก ห้าวินะครับ ไปตุ๊บปุ๊บ แล้วเวลาขุดมันจะบล็อกมาใหม่ครับเราต้องรีบหน่อย ก่อนที่บล็อกมันจะกำเนิดกลับมาใหม่จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บมาขึ้นต้นไม้อะ แค่ขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับตอนนี้ รอเดธแมทเราค่อยฆ่าทิ้งหมดนะครับ เนี่ยมา อืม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  ฮึบ มันจะขึ้นมานะครับฮึบ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ทำไมของถึงหายก็ไม่รู้ครับ จุ๊บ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 ฆ่ามัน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  อู้อีนี่คือคนที่ผมทักทายมันไปเองนะครับฆ่ามัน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  อุ้ยเหี้ยมันมีดาบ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  ฮึมโดยฆ่านะครับ มาตอนนี้เราก็ฆ่ามาได้แล้วอุ้ยดาบเหล็กสุดยอด ก็เด เราได้ดาบเหล็กนะครับผิวขอน้ำหน่อย เผ็ด งก ใจดำ ได้ ครับลุงก็จะซ่อนอยู่บนต้นไม้นะครับมันไงฆ่าคนได้วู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 ้ เนี่ยมันจะมามีแหลกด้วยเนี่ยโอ้ย รังก็บามันจะลดเร็วมากนะครับเกมนี้ รอเดธแมทก่อน มันมีเครื่องกระตุกด้วยเนี่ยดูดิดูดิ แม่ง เที่ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะหมดเวลาผมข้ามไปเลยแมตช์เลยดีกว่าแป๊บเดียว ชิบหายแล้วท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่ามันเห็นเราแล้วอะครับ แต่มันคงขึ้นมาไม่ได้อุ้ย อู้อู้ แหละ ขึ้นมาไม่ได้หรอกพวก มันเห็นเราแล้วเนี่ยครับ มาฆ่ามันทิ้งก่อนฆ่ามันฆ่ามัน อ๋อแม่ง ไม่ได้แดกกูนะมาเราก็จะเดทแมทแล้วนะครับมา มา มาฆ่ามันเลยพุทธุอุ้ยเหลือแค่สองคนเองเหรอ อุ้ยเฮียเฮียเก่งชิบหายกูเออเออชิบหายแล้วอ่ะท่าน กูชนะไฟ แล้วเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับซึ่งก็คือผมเองครับ ผมเป็นผู้ชนะเองนะครับโง่ มาและเราก็ชนะแล้วเย้วู้ชนะแล้วครับอืม <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ขอต้องจบคลิปแค่นี้ครับ มาครับนั่นนี่ก็คือ Mega Deathmatch War เดี๋ยวผมจะส่งตัว เอส วี เอส ดี อะไรให้กันแล้วกันนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ